วันเดียวเที่ยวได้
สนุกมาก
สนุกมากแล้วรู้สึกดีมากๆครับ
จ้ะ
มาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ยิ่งโดยเฉพาะใกล้กรุงและเดินทางแป๊บเดียวเนี่ยมีความสุขจริงๆ ครบทุกอย่างเลยในที่เดียว
Highlight ของที่นี่คืออะไรคะพี่
คนกระต่ายต้องเป็นให้อาหารน้องๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่โต๊ะนี่คือเราไปซื้อกาแฟมา
นั่งทานที่
นั่งทานที่นี่แล้วก็ให้อาหารกระต่ายไปด้วย
ใช่ครับ
หัวหน้าครอบครัวก็ต้องขยันขันแข็งครับ อย่าไปท้อเพราะว่าท้อมีไว้ลิงถือครับผม
มนุษย์แม่มนุษย์พ่อยุค 2020 นะต้องฟังเลย
ครับ
ถ้าอยากทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว ที่ต้องวิ่งงานหาเงินเลี้ยงลูกได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเนี่ยต้องทำยังไงติดตามเลย กับช่วง
จริงหรือไม่จริง
แม่ยุค 2020 ต้องขยันวิ่งงานทำตัวเหมือนบ้านเป็นหนี้
ถามว่าบ้านเป็นหนี้ไหมก็เป็นจริงๆแหละแล้ววันละกี่งานตอนนี้มากสุดที่เคยทำก็คือ 5 งาน
หน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดี ต้องมีเงินพร้อมเปย์ลูกเมียให้สบาย จริงหรือไม่จริง
โอ้โหมาจากเสื่อผืนหมอนใบเลย
ทุกวันนี้อะ
เหลือแต่เสื่อหมอนหาย ชงมาก็ต้องเล่นแล้วคุณเอ้ย
เพื่อนคนนี้เป็นสาวแกร่งตัวจริง จนต้องยกให้เป็นไอดอล
จริงครับ
อยากรู้ว่าเคยท้อบ้างไหมพี่ชมพู่
มีบ้างเราเป็นเหมือนแบบคนแบกทุกอย่างไว้เยอะอะไรเงี้ยวิธีคิดอย่างเดียวเลย พอคิดดีทุกอย่างมันเป็นพลังบวก
วันนี้จะให้ทำเป็นสลัดอกไก่
อุ้ยดีเลย
เคล็ดลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปก็คือน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม ราดเลยแค่นั้นเอง ง่ายมากอร่อยเลย
อร่อย
วันเดียวเที่ยวได้